ชื่อเต็ม สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโช ฮุนเซน เกิดเมื่อ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2495 คศ 1952 สัญชาติ กัมพูชา ตำแหน่งสำคัญ นายกรัฐมนตรีกัมพูชาพุทธศักราช 1985 ถึง 2023 เป็นผู้นำที่ครองอำนาจยาวนานที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วัยเด็กถึงวัยรุ่น เกิดในครอบครัวยากจนที่จังหวัดกำปงชนัง เรียนจบชั้นประถมต้นแล้วเดินทางไปศึกษาต่อที่พนมเปญ เข้าร่วมขบวนการเขมรแดงในช่วงทศวรรษ 1970 ใช้ชื่อรบว่าแซมเด็ก และได้เลื่อนยศเป็นผู้บัญชาการหน่วยรบ ยุคเขมรแดง พุทธศักราช 2518 ถึง 2522 ปี 1975 เขมรแดงยึดอำนาจและเริ่มยุคฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ฮุนเซนเป็นผู้บัญชาการระดับกลางของเขมรแดง ปี 1977 ฮุนเซนแปรพักตร์หนีเข้าฝั่งเวียดนามเพราะกลัวถูกเข่นฆ่า ร่วมกับเวียดนามเตรียมโค่นล้มเขมรแดง ยุคสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชา PRK ปี 1979 กองทัพเวียดนามยึดพนมเปญได้เขมรแดงล่มสลาย ฮุนเซนได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศตอนอายุเพียง 26 ปี ปี 1985 ได้เป็นนายกรัฐมนตรีกัมพูชาด้วยการแต่งตั้งของเวียดนาม ยุคหลังสงครามกลางเมือง ปี 1993 หลังการเลือกตั้งภายใต้การดูแลของ UN พรรคของฮุนเซนแพ้แต่เขาจับมือกับฝ่ายชนะตั้งรัฐบาลร่วม ได้เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหม ปี 1997 รัฐประหารแบบนิ่มๆขับไล่คู่แข่งออกจากรัฐบาล ฮุนเซนกลับมาคุมประเทศโดยสมบูรณ์ อยู่ในอำนาจยาวนาน ฮุนเซนครองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อเนื่อง 38 ปี ถูกวิจารณ์เรื่อง การจำกัดเสรีภาพสื่อ การจับกุมฝ่ายค้าน การเลือกตั้งที่ไม่โปร่งใส แต่ยังรักษาความมั่นคงและเศรษฐกิจเติบโตต่อเนื่อง ถ่ายอำนาจให้ลูกชาย ปี 2023 ฮุนเซนลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ส่งต่ออำนาจให้บุตรชายชื่อฮุนมาเนต อดีตทหารเรียนจบจากเวสต์พอยต์ USA บุคลิกและความโดดเด่น พูดจาคมชัดบางครั้งประชดประชัน วางตัวเป็นผู้นำผู้รักษาสันติภาพ แต่ถูกมองว่าเผด็จการแบบเลือกตั้ง มีฐานเสียงแน่นในชนบทและใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือสื่อสารกับประชาชน สรุปสั้นๆ ฮุนเซนเป็นอดีตผู้นำเขมรแดงที่กลายเป็นนายกรัฐมนตรีครองอำนาจนานกว่า 3 ทศวรรษ เขามีบทบาทสำคัญในการพัฒนากัมพูชาให้ฟื้นจากสงครามแต่ถูกวิจารณ์เรื่องประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนก่อนส่งต่ออำนาจให้ลูกชายในปี 2023